จ้ะพี่น้อง มากินบักเงาะบัดนี้จ้ะสิพากินบักเงาะจ้ะกินหยังก็แซ่บเบิดข้อยน่ะจ้ะพี่น้อง อืมกินข้าวอิ่มแล้วกินบักเงาะจ้ะบัดนี้ อืมอืมบักเงาะ50หน่วยจ้ะสิกินเบิดบ่น่ะอืมครัวนอกบ้านได้ยินแต่เสียงแมงฮ้องจ้ะอืออืมกินเบิดแล้วมานับเม็ดเนาะจักหน่วยสามีก็บ่กินนำจ้ะอ้ายเพิ่นส่งมาให้แต่กระบี่จ้ะอ้ายส่งมาให้แต่กระบี่จ้ะพี่น้องอืมแซ่บ จะกินก็กินเอ้าเนี่ย จะกินก็กินบ่อ้วนจั่งใดนะจ๊ะสิอิ่มแล้วพี่น้องกินบ่เบิดเพราะกินข้าวอิ่มแล้วมันกินอันสุดท้ายเดี๋ยวนับเบิ่งเด้อกินเบิดจักหน่วยสอง <coughs> สี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้ากินอีกหน่วยหนึ่งก็ฮอดยี่สิบหน่วยยี่สิบหน่วยจ้ะเหลือสองสี่หกแปดเหลือแปดหน่วยทั้งหมดยี่สิบแปดหน่วย กินหยังกะแซ่บจ้ะพี่น้องคนสิอ้วนไปหน้าจ้ะล่ำลาพาจากพี่น้องไว้แค่นี้เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า นอนหลับฝันดีจ้า Good night.